สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ในหอในหอห้องกองผังยาวในหอ ค่ะมื้อนี้ยายสิพามากิน อันอิหยังก็พี่น้องตำซั่ว หอยใส่กุ้งกับพี่น้องเอ๋ย ตำซั่วนะไป พี่น้องจักสิเอิ้นอิหยัง <laughs> หอยเป๋าฮื้อนะคะ พี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเป๋าฮื้อบ่ ยำใส่กุ้งอร่อยอร่อยค่ะพี่น้องเด้อ เต็มครกบักใหญ่ๆเลย มาเด้อมาเด้อกินนำกันมานี่ หอยเป๋าฮื้อใส่กุ้งพี่น้อง ดู มาพี่น้องกินนำกันอร่อยอร่อย ใส่สตอพร้อมพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดอยากกินหยังก็เฮ็ดเอาไปพี่น้องเอ๋ย ตำซั่วตำยำพี่น้องอร่อยอร่อย มาเด้อมาเด้อกินนำกัน แซ่บๆกับพี่น้อง เพิ่นอ่อนนี่เพิ่นเอิ้นอีหยังก็ เป๋าฮื้อว่าติหอย อร่อยอร่อยพี่น้องยายก็บ่เคยเฮ็ดกินจักเที่ยมีแต่นึ่งเอาหอยนี่ก็ได้ ใส่กุ้งพี่น้อง ยำซะเนาะเพิ่นเอิ้น อือ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ใส่หยังใส่อัน ใส่อัน อันหยังก็หน่อไม้พร้อมพี่น้อง อืม อร่อยพี่น้อง มามามาแซ่บๆมานี่ มื้อใดก็แซ่บเบิดละพี่น้องบ่แซ่บไปหาหมอพี่น้องเอ้ย โอ้ ลองหอยเบิ่ง แซ่บๆนี่เพิ่นว่าเป๋าฮื้อว่าซั่นเด้หอยเพิ่น มาคนจีนมันนึ่งพี่น้อง ต้มน้ำแกงยายก็เอามา ซั่วซะ กรอบหวาน ใส่หอย ใส่หอย ใส่กุ้งเนาะ อืมแซ่บอร่อย มาพี่น้องกินแซ่บ ใส่สตอพร้อม หยังก็อยากใส่เบิดพี่น้องเลย ของแซ่บอยู่ที่คนมักเนาะ นี่ ใส่กุ้ง อืม แซ่บพี่น้องอืม แล้วมีกากหมูพร้อม เอากากหมูมากับจังหน่อยเนาะพี่น้อง อร่อยอร่อยพอได้ยำ พอได้ยำดังกรอบกรอบกรอบจังหน่อยเนาะพี่น้อง มามากินกันเลย อืม อ่ะ อืม อันนี้ก็ต้องแก้คาวจังหน่อยเนาะพี่น้อง สดจังหน่อย อืมอร่อย มาพี่น้องกินนำกันบัดนี้ อืม สุกนะคะพี่น้องย้ายหลึงแล้ว อืม อืมสมเลย จะเอ็ดเขาคอแล้วพี่น้องเลย อืม <coughs> อืม แซ่บหลายพี่น้อง อากาศ กุ้ง อร่อยพี่น้อง เว้าหลายบ่ได้พี่น้องสิสำลัก <laughs> ติดพริกไว้ด้วย ยายบ่ได้ใส่พริกป่นนะคะได้ใส่พริกสด เผ็ดก็บ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่พี่น้อง แต่ว่าแซ่บ กับน้ำกุ้ง เป๋าฮื้อ ยายซื้อมาเจ็ดเจ็ดตัวพี่น้อง หอยอันนี้ประมาณไอ้แปดสิบเหรียญพี่น้องก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท เจ็ดตัว อืม อืมจ้ะ มะเขือเทศบ้านเนาะ ส้ม แบบบักนาวพี่น้องเลย อืมอร่อย ดูมะเขือเละ อืม อืม อร่อย หมูลายมาพี่น้องเอ้ยจิ้งจ่องจิ้งจ่อง อืม ก็ กินเบิดไปละพี่น้องขึ้นมาหลายเถอะ กินบ่เบิดก็ไว้รอบดึกเนาะพี่น้อง อืม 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 กากหมูสักหน่อย เอากากหมูใจคือหยำนังกรอบๆดีแท้ น้ำเปลี่ยนนิสัยพี่น้องเอ๋ยกินเบิดซะ อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ๋ย มามาอีก ตัวหนึ่งเลย อืม ครับ ถ้ากินบ่เบิดก็ไว้รอบเด็กเด้อพี่น้อง เฮ็ดหลาย อืมจ้ะ เออ ยายสิยำแกหอยกับย่านกินบ่อิ่มซื้อกุ้งมาพร้อมพี่น้องเอ้ย อืมก็ อีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ไว้ให้ยายกินรอบดึกกันแล้วกัน โอ้อร่อยอ่ะ มันเหนียวนะคะพี่น้องหอย นิ่มหวาน อ่อน แบบ เบิ่งเวลานำพี่น้อง อืม อืม เอากุ้งอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง เออยายกินรอบดึก <laughs> มาเบิดดอกพี่น้อง หลาย อืม อ๋อมา อืมแซ่บ อืมเอามา อืม อืม ยอดเด้อพี่น้อง ตัวน้ำจังไงกัน อืมอร่อย อืม โอเคพี่น้อง อันนี้ไว้รอบดึก ตัวน้ำไปก่อน แต่ยายกินอีกก็ยายก็กินไหวอยู่แต่ว่าเวลาโดนเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> โหลดยากพี่น้องเอ้ย ยายเฮ็ดบ่ค่อยเป็น ตามประสาผู้เฒ่านั่นล่ะ <laughs> เอ้ยเรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยค่ะยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งยาย ถ้าชอบคลิปยายก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องยายจะได้มีกำลังใจเดินเลาะ ฮ่องกงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ค่ะจังไรคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ พี่น้องสวัสดีค่ะ